เวลนำเสนอก่อน โอเคค่ะ มาค่ะ ทุกคนเห็นหน้าจอ PowerPoint Krubell ใช่หรือไม่ มาค่ะ เริ่มต้น อันดับแรกเราก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะ เขาบอกว่านนสูง หนึ่งจุดหก เมตร อันนี้คือแบบฝึกหัด สี่จุดสาม เนาะครูเบลลืมแจ้ง นนสูง หนึ่งจุดหก เมตร ในขณะที่เงาของตึกหลังหนึ่ง ยาว สิบห้า เมตร เมื่อพูดถึงเงาก็แปลว่า ตึกก็ต้องสูงกว่านนอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ เขาวัดความยาวของเงาของเขาที่ทอดไปตามพื้นได้ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร จงหาความสูงของตึก อันดับแรกนะคะ เวลาเราเจอแบบนี้เราก็วาดพระอาทิตย์ก่อนเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเราคิดไม่ออกว่าเราจะวาดอะไรดี เราก็วาดพระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็วาดนนให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งนนเนี่ยเราทราบแล้วว่าเขาสูง หนึ่งจุดหก ทราบอะไรเขียนไว้ก่อนปลอดภัยนะคะ นนสูง หนึ่งจุดหก โอเคค่ะ แล้วเราก็วาดตึกค่ะ ซึ่งตึกหลังนี้เขาบอกว่ามีเงาที่เกิดขึ้นของตึกยาว สิบห้า เมตร เพราะฉะนั้นดังนั้นเราทราบอะไรเราก็ใส่เขาไว้เลยค่ะว่าหมดนี่ค่ะ เงาหมดเนี้ยยาวเท่ากับ สิบห้า เมตรนะ เขาวัดความยาวของเงาของเขาที่ทอดไปตามพื้นได้ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร แปลว่าเงาของเขาตรงส่วนนี้จะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง เมตรทันทีนะคะ ด้วยความที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสอง และ สิบห้า เป็นเมตรเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเขียนหน่วยกำกับเนาะ จงหาความสูงของตึกนี่ค่ะ สิ่งที่โจทย์อยากได้ โจทย์อยากได้ h คือความสูงของตึกในส่วนนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นในการที่เราจะหาความสูงของตึกได้ ความสูงของตึกอยู่ในส่วนของความยาวนะคะ อยู่ในส่วนของความยาว ดังนั้นเราต้องพยายามมองสามเหลี่ยม สองรูปที่คล้ายกันให้ได้ โดยสามเหลี่ยมนั้นจะต้องมี h เข้าไปร่วมด้วยอยู่นะคะ จากตรงนี้เราจะได้สามเหลี่ยมออกมาเป็นสองรูปนะคะ ซึ่งรูปที่หนึ่งก็จะเป็นรูปนี้ อ่า เดี๋ยวครูเบลทำไฮไลท์ให้ดูนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันหรือไม่ ระหว่างสามเหลี่ยมที่หนึ่งกับสามเหลี่ยมที่สอง เราก็เริ่มต้นที่วิธีทำเลยค่ะ ตอบไปชื่นใจหน่อยค่ะ มุมแรกที่เท่ากันแน่นอนเลยระหว่างสามเหลี่ยมสีม่วงกับสามเหลี่ยมสีส้มคือมุมไหนคะลูก มุม B กับมุม C ถูกต้องค่ะมุม B กับมุม C เท่ากันบอกเหตุผลได้เลยเพราะเขาเป็นมุมฉากได้และหนึ่งมุม ได้และหนึ่งคู่ต่อไปคู่ที่สองมุมไหนดีคะมุม D เป็นมุม ใช้เหตุผลอะไรดีคะเป็นมุมร่วมดังนั้นเราก็เลยต้องเขียนแขนของมุมไว้ด้วยนะคะก็จะกลายเป็นมุม อี ดี ซี เท่ากับมุม เอ ซี บี นะคะแล้วก็เหตุผลเพราะเป็นมุมร่วมได้เลย ต่อไป มุมที่สามมุมคู่ที่สามเนี่ยเราไม่มีเหตุผลอื่นมาช่วยในรูปได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้เหตุผล จริงๆก็มีนะเนี่ย ใช้เหตุผลผลรวมมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้ค่ะเพราะฉะนั้นในสามเหลี่ยมเล็กเราจะได้ว่ามุม C บวกมุม D แล้วก็บวกมุม E มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะแล้วก็ข้อสี่ก็จะเป็น ผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ค่ะก็จะเป็นรูปสีส้มนะคะก็จะเป็น มุม B บวกมุม D บวกมุม อันนี้ครูเบลเขียนผิดแน่ๆเลยใช่ไหมมุมร่วมอันนี้ต้องเป็น เอ ดี บี ถูกไหมคะ ครูเบลไปเขียน C เฉยเลยขอโทษนะคะต้องเป็นมุม B บวกมุม D B บวก D บวก A ค่ะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วสองข้อนี้เราใช้เหตุผลร่วมกันเขียนทีเดียวก็ได้นะคะคือผลรวมมุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เราเขียนทีเดียวเลยก็ได้นะคะหรือจะเขียนสองรอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูความสัมพันธ์ของเขาค่ะเราก็จะได้ว่ามุม B กับ C เนี่ยเขาเท่ากันจากข้อหนึ่งมุม D เท่ากันเพราะจากข้อสองแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเขาเท่ากันดังนั้นมุม E กับมุม A ที่เหลือจึงเท่ากันนะคะเราก็บอกได้ว่ามุม E เท่ากับมุม A เหตุผลเพราะสมบัติการเท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราได้ครบสามคู่ได้มุมครบสามคู่ได้มุมครบสามคู่ที่ เท่ากันก็แปลว่าสามเหลี่ยมสีม่วงกับสามเหลี่ยมสีส้มเนี่ยเขาคล้ายกันแล้วนะคะเราก็มาสรุปในข้อหกค่ะ ข้อหกที่เราได้เราก็ได้ว่าสามเหลี่ยมดูจากข้อสามได้เลยนะคะสามเหลี่ยม ซี ดี อี คล้ายกับสามเหลี่ยมแล้วก็ดูจากข้อสี่ได้เลยค่ะ บี ดี เอ ถ้าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะใส่ ชื่อสามเหลี่ยมว่าอะไร ข้อสามกับข้อสี่ได้เลยนะคะ เหตุผลคือมีมุม เท่ากันเป็นคู่คู่ ครบสามคู่นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้สามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากัน เมื่อเอ่อคล้ายกันขอโทษค่ะ เมื่อเขาคล้ายกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องสามารถนำความสัมพันธ์หรือสมบัติของเขาเนี่ยมาหา h ได้แล้วจากสิ่งที่เราได้คือสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันจะทำให้ อัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในกันมีขนาดเท่ากัน เรามาดูที่เส้น h ค่ะ เส้น h คือเส้นนี้ เส้น h สมในกับเลขอะไรคะของสามเหลี่ยมสีม่วง สาวๆ ได้อะไรคะ
อี ซี
บี ซี
อี ซี ถูกต้องค่ะ เก่งมาก เราก็เลยจะได้ออกมาเป็น h ส่วน หนึ่งจุดหก เท่ากับ อ่า ด้านที่มีตัวเลขมาให้กำกับเรียบร้อยแล้วเลย คือด้านไหน ส่วนด้านไหนคะ ต้องเอาสามเหลี่ยมสีส้มส่วนด้วยสามเหลี่ยมสีม่วงนะคะ ด้านไหนคะที่ให้มาแล้ว ด้านไหนเอ่ย
ด้านบี ดี กับ ซี ดี ค่ะ
เก่งมาก ด้าน บี ดี กับ ซี ดี ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น ด้าน สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดสอง นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หา h โดยการย้าย หนึ่งจุดหก จากหารขึ้นคูณนะคะ เราก็จะได้ h เท่ากับ สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดสอง คูณด้วย หนึ่งจุดหก นะคะ แล้วเราก็ตัดได้ก็ตัด คูณได้ก็คูณนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดหก อ่ะ สามารถตัดได้ถูกต้องไหมคะ ใช้แม่สี่ตัดได้ ก็จะตัดออกมาได้เป็น แต่การที่เราจะตัดเนี่ย มันจะง่ายกว่าถ้าทศนิยมไม่ ถ้าไม่เป็นทศนิยมถูกต้องไหมคะ ด้านบนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ด้านล่างเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราสามารถคูณสิบทั้งเศษและส่วนเข้าไปเพื่อให้ทศนิยมเขาหายไปได้นะคะ อ่ะ ครูเบลจะพาทำ เวลาที่เราเจอแบบนี้เราจะได้ไม่รู้สึกเคว้งว่าจะทำยังไงดี ให้มันดูง่ายขึ้น เราก็ทำแบบนี้ได้ค่ะลูก ครูเบลแนะนำวิธีนี้นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดสอง เมื่อคูณด้วย สิบ เราก็เลื่อนจุดมา หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สิบสอง แล้วคูณกับ หนึ่งจุดหก ที่คูณด้วย สิบ ก็เลยได้ออกมาเป็น สิบหก นั่นเองนะคะ สิบ นี้จะต้องคูณแค่ตัวใดตัวหนึ่งระหว่าง สิบห้า หรือ หนึ่งจุดหก นะคะ ซึ่งเราก็ต้องเลือกคูณ หนึ่งจุดหก เพื่อให้ทศนิยมมันหายไป แล้วเราก็ค่อยตัดตัวเลขก็ได้ค่ะ เราจะได้มองได้ง่ายขึ้น ก็เป็น สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก แล้วก็สามไปตัดสิบห้าได้ห้าอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วว่า h ของเราเนี่ยง่ายๆเลย มีค่าเท่ากับห้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่จ๊ะ เก่งมากค่ะ ดังนั้น ตึกสูง ยี่สิบเมตรนะคะ เรียบร้อยแล้ว จบ อ่ะค่ะ ที่ข้อสองเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจแบบสุดๆเลยนะคะ แดนกับไนท์ได้ไปเที่ยวที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แดนบอกกับไนท์ว่า ฉันเคยหาความสูงของโคมไฟในสวนสาธารณะได้ โดยไม่ต้องวัดความสูงโดยตรง เพียงแต่นำเชือกที่มีอยู่ในรถซึ่งยาว หก เมตร อ่ะ topic แรกนะคะ เชือกยาว หก เมตร ไปผูกไว้กับโคนเสาของโคมไฟ โดยปลายเชือกส่วนที่ใช้ผูกกับโคนเสาไฟ ยาว สี่สิบ เซนติเมตร แปลว่าอะไร แปลว่าเชือก หก เมตรที่เรามีเนี่ย เมื่อเราเอาไปผูกกับโคนเสาไฟแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเสียเชือกไป สี่สิบ เซน นะคะ เราเสียเชือกในการมัดไป สี่สิบ เซนติเมตร ซึ่ง หก เมตรกับ สี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย คนละหน่วยกัน แปลว่าต้องมีการเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันนะคะ และใช้มือซ้ายจับปลายเชือกอีกข้าง เดินถอยหลังออกมาจนเชือกตึง อารมณ์ของการที่เอาเชือกผูกที่ปลายเสาข้างล่าง แล้วเดินมาให้เชือกตึงเนี่ย แปลว่าเชือกก็ต้องอยู่ในแนวจากข้างล่าง แล้วก็เราถือขึ้นมาข้างบน อยู่ช่วงอก ถูกไหมคะ ก็จะเป็นระยะที่ ข้างล่างดึงขึ้นมาเนาะ จับปลายเชือกนี้ไว้ในระดับสายตา มือขวาถือไม้บรรทัดซึ่งยาว สามสิบ เซนติเมตร อ่ะ เซนติเมตรเริ่มชนะแล้วเนาะ เพราะว่ามาเป็นอันที่สองแล้ว ไม้บรรทัดยาว สามสิบ เซนนะคะ แปลว่าด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมรูปเล็ก ควรที่จะเป็น สามสิบ เซนค่ะ แนวตั้งให้ปลายด้านล่างของไม้บรรทัดอยู่ในแนวเส้นเชือก ปรับระยะเลื่อนไม้บรรทัดเข้าหรือออกตามแนวเส้นเชือก จนกระทั่งมองเห็นปลายไม้บรรทัดด้านบน อยู่ในแนวเดียวกันกับโคมกับยอดโคมไฟ แล้ววัดระยะจากปลายเชือกด้านที่ติดกับตาถึงปลายของไม้บรรทัดได้ สี่สิบห้า เซนติเมตร สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม้บรรทัดกับ โคมไฟกับเสาของโคมไฟเนี่ยจะต้องอยู่ในแนวขนานกันนะคะ เมื่ออยู่ในแนวขนานกันเราจะสามารถที่จะหาความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันเนี่ยจากเส้นขนานได้อีกนะคะ โดยวิธีการนี้ก็จะหาความสูงของโคมไฟได้ ถ้าไนท์หาความสูงของโคมไฟดวงนี้ตามที่แดนบอก ไนท์จะหาความสูงของโคมไฟได้ประมาณกี่เมตร โอเค คำถามเขาถามว่ากี่เมตร แต่ตัวเลขที่ให้มาเนี่ยเป็นเซน เป็นเซน เป็นเซน ตั้งสามอัน เป็นเมตรอันเดียว ครูเบลแนะนำนะคะว่าหนูควรเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องคำนวณแบบทศนิยม แล้วค่อยมาปรับเป็นเมตรทีหลัง นะคะ ดังนั้นเราอันดับแรกเราก็ควรปรับตัวนี้ค่ะ ปรับว่าเชือกยาว หก เมตร เปลี่ยนเป็นเซนติเมตร ครูเบลควรคูณ หนึ่งร้อย หรือหาร หนึ่งร้อย คะลูก
คูณหนึ่งร้อยค่ะ
คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ก็ได้เป็น หก คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ หกร้อย เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้เรามีเชือกอยู่ในหน่วยเดียวกับคนอื่นทั้งหมดแล้ว อ่ะ มาค่ะ จากสิ่งที่พร่ำพรรณนาโจทย์นี้มา เราจะได้รูปออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะลูกค่ะ อันนี้คือเชือกใช่ไหมคะเนี่ย ที่เขาผูกไว้ที่โคนเสา ไฟ แล้วก็เขาก็ดึงไปจนตึง นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือไม้บรรทัดค่ะลูกค่ะ นี่คือระยะที่เขามองจากไม้บรรทัด มองผ่านไม้บรรทัดไปยังยอดของโคมเสาไฟ สิ่งที่เราได้อันดับแรกเลยคือแน่นอนค่ะ เส้นนี้ที่เป็นเชือก ยาว หกร้อย เซนติเมตร เขียนไปก่อนกับสิ่งที่รู้ ต่อมา ส่วนที่เรานำไปผูก เสียไป สี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นในส่วนนี้ที่เรามองเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ เส้นนี้ ควรที่จะยาว หกร้อย เหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้ ควรที่จะถูกหักออกไปเท่าไหร่คะ สี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นตรงส่วนนั้นที่เราจะใช้ในการคำนวณสำหรับสามเหลี่ยม จึงลบออกไป สี่สิบ เหลือเพียงแค่ ห้าร้อยหกสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นนี้ที่เป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมเราจะคำนวณที่ ห้าร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วสิ่งที่เรารู้อีกถัดมาคือไม้บรรทัดยาว สามสิบ เซน ดังนั้นเราก็ ปึ่งใส่ไปเลยค่ะ ไม้บรรทัดยาว สามสิบ เซน แล้วเขาก็บอกว่าจากระดับสายตาของไนท์มาจนถึงปลายไม้บรรทัดข้างล่าง ยาว สี่สิบห้า เซน ดังนั้นเราก็ ใส่ไปค่ะ สี่สิบห้า เซน อ่ะ ใส่ที่รู้หมดแล้วนะคะ เราก็พยายามมองให้ออกค่ะ ว่าเขาถูกแบ่งเป็นสามเหลี่ยมสองรูป รูปเล็กกับรูปใหญ่ แล้วสิ่งที่เขาอยากได้คือความสูงของโคมไฟจึงให้เป็น H นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะมองภาพชัดถ้าเราเปลี่ยนจากรูปที่มีไนท์และเสาไฟไปเป็นรูปสามเหลี่ยมซะ นะคะ อ่ะ ครูเบลเปลี่ยน ครูเบลขยับไปเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ใส่ตัวแปรเพื่อที่เราจะใช้ในการคำนวณง่ายๆนะคะก็จะได้ออกมาเห็นชัดขึ้นว่าเรามีรูปสามเหลี่ยมสองรูปคือรูปสามเหลี่ยมสีส้มกับรูปสามเหลี่ยมสีชมพูสามเหลี่ยมสีส้มคืออันเล็กสามเหลี่ยมสีชมพูคืออันใหญ่ทั้งอันนะคะ ในการที่เราจะหา h ตรงนี้ได้เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เขาคล้ายกันก่อน ถ้าเขาคล้ายกันโอเคหา h ได้โดยใช้อัตราส่วนด้านคู่ที่สมในการมีขนาดเท่ากันได้เลย อ่ะไปนะคะเพราะฉะนั้นครูเบลจะเหลือเพียงแค่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะไปคำนวณค่ะแล้วก็แสดงวิธีทำค่ะ จากตรงนี้สิ่งที่เรามีเราต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าสามเหลี่ยมสีส้มกับสามเหลี่ยมสีชมพูคล้ายกันมาค่ะช่วยครูเบลด้วยค่ะ อันดับแรกเลยมุมไหนคะที่เท่าก่อน มุม A ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเราได้เลยอันดับแรกคือ บี เอ ซี เท่ากับมุม ดี เอ อี ค่ะ เพราะเขาเป็นมุมร่วมเก่งมาก พยายามจำเหตุผลด้วยนะคะ ต่อไปยังไม่หมดนะ มุมที่สองเนี่ยอาจจะเริ่มมองยากครูเบล guideline ให้ครูเบลบอกก่อนหน้านี้ว่า เส้นนี้ เว้ย กับเส้นนี้เขาขนานกันถูกไหม เมื่อเขาขนานกันแล้วถ้า ถ้า เส้นนี้คือเส้นตัด เราจะได้มุมไหนที่เท่ากันทันทีเลยค่ะมุม B กับมุม D ค่ะซึ่งมุม B กับมุม D เนี่ยหนูอาจจะจำไม่ได้ว่าเอ๊ะเขาเท่ากันเพราะเหตุผลอะไรเดี๋ยวครูเบลบอกให้ค่ะ เราได้มุมที่สองว่ามุม B เขามาเท่ากับมุม D เหตุผลมาจากเรื่องของเส้นขนานค่ะลูก มุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากันเสมอค่ะ โอเคนะยาวนิดนึง มุมภายในและมุมภายนอก ที่อยู่ตรงข้ามเราย่อก็ได้นะคะ เหลือแค่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด เท่ากัน อ่ะนะคะ แปลว่าถ้าครูเบลเขียนเส้นนี้ต่อ เส้นเส้นนี้ตัดนะคะเส้น ซี อี เป็นเส้นตัดหนูก็จะได้มุมไหนที่ เท่ากันทันทีเหมือนกับมุม B และมุม D เลยค่ะเราก็จะได้มาต่อเลยคือมุม C กับมุม E ค่ะ แล้วก็ด้วยเหตุผลเดิมเลยค่ะลูกค้า พอด้วยเหตุผลเดิมเนี่ยเราก็ ทำเครื่องหมาย ใช้งานร่วมก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเขียนมาก อ่ะ ใช้อย่างนี้ได้เลยค่ะ ใช้เหตุผลร่วมค่ะ ดีๆฉันขอใช้เหตุผลเดียวกับเธอนะ ซี อี อ่ะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้มุมที่เท่ากันครบสามคู่แล้ว แปลว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เขาทำไมกันคะ คล้ายกันเรียบร้อย เราก็เลยได้ว่าสามเหลี่ยม A B C คล้ายกับสามเหลี่ยม A D E นั่นเองค่ะ เพราะมีมุมเท่ากัน เป็นคู่คู่สามคู่นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้ว พอเราพิสูจน์ได้ว่าสามเหลี่ยมสีส้มและสามเหลี่ยมสีชมพูเขาคล้ายกัน เราก็สามารถหา h ตรงด้านนี้ได้แล้ว แต่เราอาจจะมองยากขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเบลจะขยับสามเหลี่ยมสีส้มขึ้นไปข้างบนแล้วกันเนาะ เราจะได้มองง่ายขึ้น อ่ะ พอขยับแล้วมองเห็นภาพชัดเจนมากว่า ด้านที่เราอยากได้คือด้าน h ตรงนี้สมในกับด้านไหนคะลูกค้า
ด้านบีซี
สมในกับด้านไหน
ค่ะ
บี ซี ถูกต้องค่ะ เราก็เลยใส่ได้เป็น h ส่วน บี ซี คือ สามสิบ เท่ากับด้านไหนคะที่สมในกันแล้วมีตัวเลขรอเราแล้วเรียบร้อย
เอ ซี กับ เอ อี ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอ ซี กับ เอ อี แต่เราต้องเอา เอ อี ขึ้นนะคะ เพราะเราเอา h ที่อยู่ในสามเหลี่ยมสีชมพูขึ้นก่อนนะคะ เราก็เลยต้องเอา ห้าร้อยหกสิบ ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วย สี่สิบห้า ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แก้สมการหา h ค่ะ ง่ายๆเลย ย้าย สามสิบ จากหารขึ้นคูณนะคะ เราก็จะได้ h เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ ส่วน สี่สิบห้า แล้วก็คูณกับ สามสิบ รู้สึกว่าตัวเลขจะไม่ลงตัวถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าอันไหนตัดได้ตัดไปก่อนให้ตัวเลขมันน้อยๆนะคะ สิบห้า สาม เป็น สี่สิบห้า สิบห้า สอง เป็น สามสิบ แล้ว สาม ไม่สามารถไปตัด ห้าร้อยหกสิบ ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องทำการคูณให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราทำการคูณแล้วเราก็จะได้ว่าได้เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ส่วนด้วย สาม ค่ะ เมื่อเราใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วส่วนด้วย สาม อ่ะ เราก็จับหารค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หาร สาม ไปเลยค่ะ สาม สาม เป็น เก้า ลบกันเหลือ สอง สาม หก สิบแปด ลบกันเหลือ สี่ ถูกไหม ถูก สาม สามอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ครูเบล อ๋อ ครูเบลลบตรง <laughs> ครูเบลเขียนตรงนี้ผิดนะคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลบกันเหลือ หนึ่ง ใส่ศูนย์ลงมาค่ะ สาม สาม เป็น เก้า ลบกันเหลือ หนึ่ง ใส่จุดเติมศูนย์ได้ไม่อั้น สาม ไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ออกมาคือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม ไม่รู้จบนะคะ หรือเรียกว่าสามสามก็ได้ แต่หน่วยอันนี้ที่เราได้มามันคือหน่วยเซนติเมตรค่ะ แต่สิ่งที่โจทย์อยากได้ใช่หน่วยเซนติเมตรไหมคะลูกค้า เขาอยากได้หน่วยหน่วยเมตรนะคะลูกค้า ถ้าอยากได้หน่วยเมตรเราต้องทำยังไงดีคะ หารหรือคูณร้อยดีคะ หารร้อย ดังนั้นเราก็เหมือนกับเลื่อนจุดมาสองตำแหน่งข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ เว้ย สามจุดเจ็ดสาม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  แต่เอาแค่สองตำแหน่งก็พอนะคะ เมตร เรียบร้อยค่ะ เราก็สรุปได้เลย ดังนั้น โคมไฟ สูง สามจุดเจ็ดสาม เมตรค่ะ